ค่ะเพื่อนๆชาว Facebook ชาว Socialcam แล้วก็ชาว Social Network นะคะ วันนี้ก็มีสิ่งดีๆมาเสนอเนาะทุกคนคงจะพอรู้จักกับ African SX แล้วนะคะ แต่วันนี้จะมานำเสนอ African SX คู่ Raspberry Ketone นะคะ ปี 2014 ตัวนี้นะคะ ตัว African SX เนี่ยค่ะจะ by Nature Nutrition นะคะ ของแท้แน่นอน แล้วก็มี GMP รับรองได้มาตรฐานนะคะ ก็คือส่วนประกอบของเขาเนี่ย จะมีอะไรบ้างเอ่ย มี African mango มีชาเขียว มีหัวบุก มี apple cider มีสารสกัดจากตะบองเพชร มีสารสกัดจากข้าวบาเร่ แล้วก็มีสารสกัดจากอาซาอินะคะ แล้วก็มีตัว L-Carnitine ซึ่ง ถ้าต้องการดูตัวสินค้าก่อนก็เพียงแค่เข้าไปใน Google นะคะ แล้วก็พิมพ์แค่ African SX ก็จะขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็ Raspberry Ketone เนี่ยเหมือนกันต้องเป็นรุ่นนี้นะคะ ก็คือถามว่าตัวนี้ช่วยอะไรได้บ้าง ตอบโจทย์เลยคือคนที่มีน้ำหนักเกิน 5 กิโลเป็นต้นไปนะคะ อย่างแรกเลยเป็นคนที่ไม่ชอบออกกำลังกาย เป็นคนที่ทานเก่งมาก เป็นคนที่คุณแม่หลังคลอด เป็นคนที่ดื้อยาตอบโจทย์สำหรับนักทานอาหารเสริมหรือทานยาลดความอ้วน เกิดอาการดื้อยา เกิดการสะสม ทานตัวไหนมาก็ไม่ลงสักที หรือว่าเป็นคนที่ทานจุกทานจิกทานพร่ำทำเพื่อ หรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับคุณแม่หลังคลอด มีไขมันสะสมพอกนะคะ ต้นแขนต้นขาหน้าท้อง แล้วก็มีปัญหาปัจจัยต่างๆ เลยที่ทำให้อ้วนเนี่ยจะง่ายที่สุด แล้วก็ในหนึ่งผลิตภัณฑ์เนี่ย ตัวนี้ African SX จะมีทั้งหมด 60 เม็ด Raspberry Ketone จะมีทั้งหมด 60 เม็ดเช่นกัน วิธีทานง่ายๆมาก ก็คือทานพร้อมกันนะคะ อย่างละ 1 เม็ดก่อนอาหารเที่ยงและเย็นนะคะ ก่อนอาหารเที่ยง 20 นาที แล้วก็ก่อนอาหารเย็น 20 นาทีนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำ2แก้วทานคู่นี้ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษสุดมาก หาที่ไหนไม่ได้เลย อยู่ที่ 1,800 บาท 1,800 บาท แล้วก็ฟรีค่าจัดส่งไปเลยนะคะ การันตีได้เลยว่าทานแค่เซตแรกก็เห็นผลน้ำหนักลงเลย แต่ถ้าคนที่ต้องการแค่ firm กระชับ น้ำหนักตัวไม่มาก อาจจะประมาณนักอยากลงสัก 4 โล 3 โล ก็คือแนะนำให้ทานเป็นตัว African SX ตัวเดียวก็พอ ตัวนี้ก็จัดโปรที่ 1,100 บาท แล้วก็ฟรีค่าจัดส่งเช่นกันนะคะ แล้วก็ส่วนผิวขาว คนต้องการผิวขาวใสลดรอยก็ตัวนี้เลยค่ะ สินค้าแบรนด์ในไทยผ่านอย.ของเราก็ไม่น้อยหน้าสินค้านำเข้าเหมือนกันนะคะ ดูนะคะ มีสารประกอบเยอะมากนะคะ แล้วก็มีอย.ปลอดภัย ราคาหน้ากล่องนะคะ อยู่ที่ 1,200 บาท 1,290 แต่ ซื้อกับเบนซ์ได้ที่ 800 บาท แล้วก็ฟรีค่าจัดส่งนะคะ ตัวนี้ช่วยขาวใสลดริ้วรอย แล้วก็ลดฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ แล้วก็วิธีทานเนี่ย ทานแค่ก่อนนอนวันละ1เม็ดจบค่ะ ส่วนคนที่รักบ้านเกิดชอบสินค้าในไทยเหมือนกัน ก็ยังมีสิ่งดีๆเหมือนกันคือตัว ID Slender ตัวนี้นะคะ ใน1ผลิตภัณฑ์ตัวนี้จะมีทั้งหมด 30 เม็ดนะคะ ทานได้1เดือนเพียงทานเพียงแค่วันละ1เม็ดก่อนอาหารเที่ยงนะคะสำหรับคนที่ น้ำหนักตัวไม่มาก แล้วก็เชื่อมั่นในแบรนด์ไทยของเรา ก็ตัวนี้ก็เหมือนกันอยู่ที่ 1,290 บาทนะคะ แล้วก็ปลอดภัยเหมือนกันผ่านอย.นะคะ ตัวนี้ก็ซื้อกับเบนซ์เลยค่ะ 800 บาท แล้วก็ฟรีค่าจัดส่งเหมือนกันนะคะ แล้วก็ สามารถ search ข้อมูลเข้าไปใน Google ดูก่อนได้นะคะ หรือว่าจะเข้ามาที่ Facebook ของเบนนะคะ Benzy Islender BENZZEY ISLENDER Benzy Islender หรือ Line Benzy 23 BENZZEY 23 นะคะ หรือว่าอยากจะโทรมาสอบถามได้ที่ 084 669 7896 084 669 7896 เบนนะคะ ยินดีให้คำแนะนำแล้วก็คำปรึกษาอย่างตรงจุดนะคะ จะแนะนำว่าเราควรทานตัวไหนกับตัวไหนถูกต้อง และ ยุคสมัยนี้สินค้าออนไลน์มันมีความน่าเชื่อถือหรือว่ามันอันตรายเยอะมากอ่ะ คืออย่างของเบนจะเป็นวิธีการแจ้งโอนนะคะ หรือว่าจะมาซื้อสินค้าได้ที่ตรงแถวตรงโลตัสบางแคก็ได้ตรงเพชรเกษมก็ได้นะคะ หรือว่าทำการแจ้งโอนก็ได้ ก็คือทำการแจ้งโอนเนี่ย ของเราตอนนี้ก็คือมีทั้งจัดส่งทั้งทั่วประเทศไทยนะคะ อย่างเงี้ย นะคะ เราก็จะเก็บสลิปไว้แล้วก็เพื่อเป็นการยืนยันนะคะ ถ่ายลูกค้าดู หรือว่า จะ import เลยบางทีลูกค้าต้องการไปไต้หวันหรือต้องลูกค้าไปสิงคโปร์ไปญี่ปุ่นต่างประเทศเราก็ยินดีจะจัดส่งให้เหมือนกันนะคะ ก็คือคนอยู่แดนไกลก็สามารถทานได้นะคะ ก็คือวิธีการแจ้งโอนก็คือว่า add มาทางไลน์ก็ได้นะคะ แล้วก็เมื่อเราก็จะส่งเลขที่บัญชีของเบนซ์ไปให้ แล้วก็เมื่อคุณลูกค้าเนี่ยทำการแจ้งโอนในการ ถ่ายสลิปใบเสร็จเพื่อเป็นการยืนยันแล้วก็ขอชื่อที่อยู่เบอร์ติดต่อกลับนะคะ อย่างถูกต้องแล้วก็อย่างครบถ้วนเลยนะคะ แล้วก็ทางเบนซ์เนี่ยเมื่อจัดส่งไปแล้วก็จะทำการถ่ายสลิปใบเสร็จไปรษณีย์ที่เป็น EMS จัดส่งถ่ายส่งไปให้ลูกค้าเมื่อจัดส่งแล้วเพื่อเป็นการยืนยันว่าได้เป็นการจัดส่งสินค้าถึงมือผู้รับแน่นอนจ้ะแล้วก็ ตอนนี้ก็คือโปรโมชั่นดีๆก็คืออยากจะแนะนำว่าคนที่ มีปัญหาในการลดน้ำหนักจริงๆเนอะก็แนะนำเป็นคู่นี้แล้วกัน แล้วถ้าใครอยากขาวก็ ทานเป็นอันนี้แล้วกันนะคะ แล้วก็ประเด็นหลักๆเลย ไม่อยากจะให้มองปัจจัยเกี่ยวกับ เสพอย่างเดียวเกี่ยวกับอาหารเสริม โดยคิดไม่ควบคุมน้ำหนักหรือว่าไม่อะไรเลยก็คือแนะนำว่าถ้าหลีกเลี่ยงของมันของทอดนะอารมณ์ได้ คุณก็ไม่อ้วนหรอกค่ะแล้วไม่ต้องสั่งซื้อยาลดความอ้วนหรืออาหารเสริมอะไรทั้งสิ้นเนาะแต่ถ้าทำไม่ได้จริงๆก็ลองลดสลับมื้อดู อย่างลองทานเป็น ยำวุ้นเส้น สลัด ปลานึ่งน้ำพริกปลาทู สุกี้เนี่ยต้องเป็นสุกี้น้ำนะคะ หรือว่าเป็นพวกหลีกเลี่ยงน้ำมันเนี่ยจะดีที่สุด หรือถ้าเป็นคนที่ชอบทานจุกทานจิกแนะนำให้ทานเป็นพวกซันไบรท์ปลาเส้นทาโร่หรือให้ซื้อเป็นโยเกิร์ตนะคะ โยเกิร์ตหรือว่ายาคูเนี่ยติดตู้เย็นไว้ทานกินจะดีค่ะ และผลไม้เนี่ยกินสับปะรดเนี่ยจะดีมากเพราะว่ามันจะมีฤทธิ์ในการล้างไขมัน หรือว่าแอปเปิลเขียวสตรอเบอรี่นะคะ ก็คือถ้า เราทานอาหารเสริมจนลดน้ำหนักพึงพอใจบวกกับการควบคู่ในพฤติกรรมเราแล้ว เมื่อเราหยุดทาน ยังไงก็ไม่กลับมาอ้วนแน่นอนค่ะ แล้วก็ปลอดภัยผ่านอย.แล้วก็มี GMP รับรองนะคะ ไม่มึนหัว ไม่ใจสั่น ไม่โยโย่ นอนหลับเป็นปกติค่ะ นะคะ แล้วก็สำหรับคนที่มีโรคประจำตัว หรือว่าเป็นคุณแม่ที่เพิ่งคลอดให้นมบุตรก็ยังไม่ควรรับประทานนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจาก เบนซี่23ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณมากแล้วกันนะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วกันนะคะ บ๊ายบาย